เต็มกราฟนะสวัสดีครับเพื่อนๆนะอยู่กับผมเติ้ลเต็มกราฟในช่องเติ้ลเต็มกราฟจับกระแสบอลแรง แนวทางหน้าช่องเมื่อคืนนะฮะนะฟุตบอลเดอะแชมเปี้ยนชิพจัดวางไปที่เร็กแฮมนะก็ไม่ทำให้เพื่อนๆผิดหวังนะครับในยันเสมอทางด้านเบอร์มิงแฮมได้นะตามสไตล์เลยนะครับนะก็ค่ำคืนนี้นะฟุตบอลวันเสาร์นะวันนี้ลงทำการแข่งขันหนาแน่นนะครับนะก็ใครสนใจนะช่องทางนะร่วมชุมชนอยู่ที่หน้ารูปโปรไฟล์นะใต้รูปโปรไฟล์ลองสังเกตดูนะฮะเกมหน้าช่องวันนี้นะพาเพื่อนๆไปในศึกฟุตบอลเอ่อบุนเดสลีกาเยอรมันเป็นคู่คิกออฟเวลา ยี่สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีนะที่สนามดอเซอร์แบงค์พาร์คนะบ้านของทางด้านไอน์ทรัคแฟรงก์เฟิร์ตอันดับสี่นะเปิดบ้านต้อนรับจ่าฝูงอย่างเสือใต้ไบเยิร์นมิวนิกอันดับหนึ่ง เฮดเฮดของสองทีมนั้นนะผลงานล่าสุดที่เจอกันมานะเตะกันที่บ้านบาเยิร์นนะเป็นบาบาเยิร์นเปิดบ้านเอาชนะแฟรงก์เฟิร์ตถึงสี่ประตูต่อศูนย์ในศึกบุนเดสลีกาเยอรมัน ฟอร์มห้าเกมหลังของทางด้านเจ้าบ้านแฟรงก์เฟิร์ตนั้นเป็นการชนะสามแพ้สองนะเกมล่าสุดพวกเขาก็นะ บุกไปนะพ่ายให้กับทางด้านแอตแลนติโกมาดริดในศึกเอ่อยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะด้วยสกอร์ห้าประตูต่อหนึ่ง ฟากฝั่งนะผู้มาเยือนอย่างทางด้านเสือใต้ไบเยิร์นมิวนิกฟอร์มห้าเกมหลังนี่ต้องเรียกว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะเพราะเป็นการเก็บชัยชนะห้านัดรวดนะเกมล่าสุดนะไปบุกเยือนทางด้านปาปอสนะในศึกเอ่อแชมเปี้ยนลีกนะแล้วก็ชนะไปถึงห้าประตูต่อหนึ่ง สภาพความพร้อมก่อนเกมนะเจ้าบ้านแฟรงก์เฟิร์ตก็จะหมดสิทธิ์ใช้งานทางด้านนะกองหลังอย่างรามุสคริสเตียนเซนนะแล้วก็กองหน้าอย่างเยสซิสเอ็นกาดัมนะครับนะก็มีการบาดเจ็บไม่พร้อมแน่นอนในค่ำคืนนี้นะหลักๆแฟรงก์เฟิร์ตน่าจะยึดผู้เล่นนะจากชุดนะล่าสุดนะ สี่ สอง สาม หนึ่ง นำโดยทางด้านโจนาธานบูคัสนะหน้าเป้าเกมลุกมีทางด้านอัลกานคอฟนะครับชานอุนซูนะรวมถึงลิซึโดอันนะเป็นหลักในเกมลุกนะตรงกลางก็ยังมีฟอเรสไซบี้นะรวมถึงเอ่อเอลเยสนะสคิลี่นะเป็นห้องเครื่องในแดนกลาง ฟากฝั่งผู้มาเยือนนะทัพเสือใต้ไบเยิร์นมิวนิกนะภายใต้การคุมทัพของทางด้านแวงซองกองปานีต้องบอกว่าตอนนี้โหฟอร์มร้อนแรงเกินต้านจริงๆนะหลักๆวันนี้นะพวกเขาจะหมดสิทธิ์ใช้งานนะทางด้านโยเซฟสตานิตนะคิมมินแจอันฟองโซเดวิสรวมถึงฮิโรกิเอ่ออิโตะแล้วก็จามันมูเซียล่านะที่เจ็บไปก่อนแล้วเป็นพวกเจ็บค้างสต็อกแต่แกนหลักเนี่ยถือว่าก็ยังฟูลอยู่เหมือนเดิมนะเพราะเป็นชุดที่ใช้ต่อเนื่องมาแล้วก็วินมาเป็น สิบ สิบ เกมละนะ สี่ สอง สาม หนึ่ง ของบาเยิร์นหน้าเป้าคืนนี้ไม่ต้องบอกก็รู้ว่าเป็นใครนะในรายของแฮร์รี่เคนนะจับนะเป็นหน้าเป้านะครับคืนนี้เกมลุกเนี่ยมีทางด้านหลุยส์ดีอาร์สนะแซคเกนบี้รวมถึงไมเคิลโอลิเซ่นะแดนกลางยังมีคู่ห้องเครื่องตัวหลักอย่างทางด้านเลออนโกเลสกาจับคู่กับทางด้านโจชัวคิมิดเหมือนเช่นเคย ความน่าจะเป็นคู่นี้เงื่อนไขเนี่ยสื่อต่างประเทศนยกให้นะฮะเสือใต้บาเยิร์นมิวนิกเหนือกว่าอยู่แล้วนะครับบังคับต้องชนะนะสถานเดียวนะยิงหนึ่งนะเพื่อเสมอนะสองเพื่อเฮนะผลงานของบาเยิร์นต้องบอกว่าชั่วโมงนี้นะสิบสองเกมติดเข้าไปแล้วนะทุกถ้วยทุกรายการที่เขาคว้าชัยรวดนะและเป็นการเก็บชัยชนะเจ็ดเกมติดนอกบ้านนะโอ้โหต้องเรียกว่าแฮร์รี่เคนในตอนนี้ว่าสุดๆจริงๆนะเพราะว่าตอนนี้ยิงไปแล้วนะครับนะทุกถ้วยทุกรายการเนี่ยยิงไปแล้วกว่ายี่สิบประตูนะฮะเปิดลีกมาได้ ห้าหก เกมเองนะฮะแล้วก็รวมถึงรายการอื่นเนี่ยโอ้โหแฮร์รี่เคนกดไม่ยั้ง ค่ำคืนนี้ดูแล้วนะครับนะเจ้าบ้านยังเมาหมัดไม่หายนะจากนัดก่อนที่บุกไปโดนแอตเลติโกมาดริดจากลาลิก้าสเปนสอนบอลไปถึง ห้าหนึ่งนะเชื่อเหลือเกินว่าค่ำคืนนี้ยังเมาหมัดไม่หายแน่นอนนะเชียร์ไปที่ทัพเสือใต้บาเยิร์นมิวนิกนะมีดีถึงบุกชนะนะแล้วก็จะชนะขาดด้วยนะเป็นแนวทางหน้าช่องนะของเติ้ลเต็มกราฟในค่ำคืนนี้ฝากกดติดตามผมเติ้ลเต็มกราฟในช่องเติ้ลเต็มกราฟจับกระแสบอลแรงด้วยถ้าเพื่อนๆชอบคลิปดีคลิปนี้อย่าลืมกดหัวใจคอมเมนต์และเป็นรายการโปรดกันเอาไว้ถ้าสนใจนะช่องทางร่วมชุมชนอยู่ที่ใต้รูปโปรไฟล์นะแล้วเจอกันในครอบครัวเต็มกราฟ